สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ สวัสดีพี่ๆ ยามเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคย เรามีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจครับพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ ลองดูครับพี่ วันนี้พระเยอะพอสมควรเลยพี่ ยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าพระหลากหลาย น่าสนใจ แล้วราคานะพี่ ถูกถูกราคา ราคาเป็นมิตรภาพกับพี่ๆแน่นอนครับพี่ ลองดูครับพี่ แล้วก็อย่าลืมครับพี่วันนี้ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ครับพี่ เวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะพี่ เอ่อ จะได้ระบบจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะครับพี่ อ่า กดตัด กดติดตามนะพี่เนาะ แล้วก็ให้เขา แล้วก็ให้ระบบแจ้งเตือนนะพี่ เวลาน้องลงคลิปใหม่ปุ๊บ ระ เอ่อ เอ่อ ระบบจะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์หรือว่าที่ เอ่อ ทีวีพี่นะพี่เนาะ ลองดูครับพี่แบบนี้ นี่เลยพี่ พระบ้านๆสวยๆ ผมบอกได้เลยว่าราคาถูกๆ แล้วก็ น้องจะไปไวให้นิดนึงพี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับพี่ๆ น้องจะไปไวให้นิดนึง ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพี่ อย่างที่น้องบอกเมื่อวานฝนตกครับพี่ เมื่อวานฝนตกกลางวันร้อนร้อนกลางคืนหนาวครับพี่ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ ตอนนี้น้องก็ต้องจิบน้ำอุ่นแล้ว เพราะเสียงเริ่มแปลกๆแล้วครับพี่ เอ้า ลองดูครับพี่แบบนี้ เรามาเริ่มต้นรายการแรกของเช้าวันพฤหัสแบบนี้ เริ่มต้นรายการแรกที่พระล่วงนั่งแบบนี้ พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ แล้วดูเขาเลี่ยม โอ้โห เลี่ยมแบบ สุดคลาสสิก ผมบอกได้เลยว่า เออ แค่งานเลี่ยมนี่ก็บอกได้เลยว่าสุดคลาสสิกครับพี่ คลาสสิกมากๆ พี่ๆลองดูแบบนี้ พระล่วงนั่งแบบนี้ พี่ๆลองดูครับพี่ นี่เลย พระล่วงนั่งแบบนี้ครับพี่ ชินตะกั่วสนิมแดง แดงแป๊ดเลยพี่ ชินตะกั่วสนิมแดงแบบอย่างนี้เลยพี่ เก่าๆสวยงามดีครับพี่ เก่าๆสวยๆ พี่ๆลองดู นี่ลงกล้องให้ดูเลย พระล่วงนั่งแบบนี้ องค์ใหญ่ๆ ชินตะกั่วสนิมแดงสวยงามดี แล้วเขาเลี่ยมมาแบบโอ้โห สุดคลาสสิกครับพี่แบบนี้ สวยงามดีครับพี่ ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ แหมคลาสสิกจริงๆ พี่ๆลองดูครับพี่ อย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระล่วงนั่งสนิมแดงแบบนี้เอา สี่ร้อย บาท เปิดประเดิมรายการแรกของเช้าวันพฤหัสบดีครับพี่ เอา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะพี่เนาะ รายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อกวย แอคนี้นิยมมากๆ พี่ๆลองดูครับพี่ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์นะพี่เนาะ ข้างล่างเขียนหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตาราม จังหวัดอำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ มียันสองอันแบบนี้ สวยงามจริงๆพี่ ด้านหลัง นี่ครับพี่เป็นปั๊มตาวัดนะพี่เนาะแล้วก็มีอ่าจีวรแล้วก็มีปั๊มยันแบบนี้ครับพี่โอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้ใต้ฐานข้างล่างเนี่ยผมอ่านได้แค่ได้แค่ว่าณชาลิตินะพี่เนาะแบบนี้หัวใจพระศิวลีลองดูครับพี่ข้างบนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาอ่านว่าอะไรนะพี่เนาะยังยังลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีแล้วพี่ลองดูการเลี่ยมสิโอ้โหเลี่ยมแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องบรรยายดีกว่านะพี่น้องอย่างเงี้ยไม่ต้องบรรยายดีกว่าพี่เลี่ยมแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่เก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้หลวงพ่อกวยครับพี่แค่มีรูปหลวงพ่อกวยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเหมือนได้ไปกราบท่านเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยเอาสี่ร้อยบาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทรูปถ่ายน่าจะประมาณหนึ่งนิ้วนะพี่น้องประมาณหนึ่งนิ้วเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพลาสติกอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่รายการต่อมาโอ้โหเอาให้ฟังเสียงก่อนดีกว่าพี่อันนี้ผมนี่นะพี่นะดูนะนี่ผมล็อกผมล็อกห่วงไว้นะ โอ้โหลั่นเลย เอาล็อกห่วงล็อกห่วงนี่ล็อกสองนิ้วเลยดีกว่าเอาล็อกเลยอย่างนี้เห็นไหมครับพี่ไม่สั่นนะ โอ้โห แค่เสียงกริ่งกังวานแบบนี้พี่ๆลองดูผมว่าไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วพี่เสียงกริ่งกังวานสวยงามเสียงเพราะจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้พระกริ่งเก่าๆครับพี่อันนี้กริ่งเก่าสวยจริงๆพี่เนื้อหาเก่ากึก เนื้อหาเก่ากึกเลี่ยมอยู่ในตลับอย่างดีครับพี่เลี่ยมอยู่ในตลับเรียบร้อยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหหล่อเก่าสวยจริงๆพี่ลองดูนี่คราบขี้เบ้าแบบนี้พี่ดูนี่สวยงามครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีนี่เลยครับพี่พระกริ่งเก่าๆสวยๆเก่าจริงสวยจริงพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหสวยงามมากครับพี่แบบนี้คลาสสิกมีมุนมีเขาเรียกอะไรนะพี่มีความคลาสสิกครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่นี่ดูโอ้โหหล่อเก่าๆคราบขี้เบ้ายังอยู่อย่างนี้เลยพี่ดูเขม่าขี้เบ้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้แล้วกริ่งกังวานเลยครับพี่กริ่งดังกังวานพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะเป็นพระหล่อเก่าๆสวยงามดีพระกริ่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพิธีเนี่ยสุดจริงๆพี่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะพี่นะอันนี้คือถ้าเสียงของกรอบนะพี่นะนี่เห็นไหมนี้ นี่ครับพี่อันนี้ผมล็อกไว้นะ โอ้โหลั่นเลยพี่เนาะน่าจะได้ยินนะพี่นะเสียงกริ่งดังฟังชัดมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้แล้วมีตลับให้หนึ่งใบพี่มีตลับนะเนี่ยเป็นเป็นตลับนะพี่เนี่ยเป็นตลับนะเนี่ยลองดูพี่เนี่ยเป็นตลับโอ้โหพอดีเป๊ะเลยพี่สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระกริ่งเอาหกร้อยบาท พระกริ่งเอาหกร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาโอ้โห มีดหมอชาตรีวัดท่าซุงแบบนี้พี่ๆลองดูสองห้าสามห้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นมีดหมอชาตรีเลี่ยมเรียบร้อยข้างหลังเป็นผ้ายันแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนี่ยผมไปถามคนแก่มาเขาบอกว่า เขาบอกว่าเลี่ยมมาอย่างเงี้ยเป็นเลี่ยมจากวัดเนาะอย่างนี้ครับพี่ได้มาจากวัดอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่มีดหมอชาตรีวัดท่าซุงสวยๆปีสองห้าสามห้าแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาหกร้อยบาท อย่างนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่มีผ้ายันอย่างนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยอย่างนี้ลองดูครับพี่มีดหมอชาตรีเอาหกร้อยบาทรายการต่อมาครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่อ่าพระ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ๆลองดูแบบนี้มาพร้อมซองเดิมๆเลยพี่มาพร้อมมาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ แกะเลยแกะพร้อมกันเลยเอา เอาแกะแล้วนี่นะ โอ้โหเสียงเปลี่ยนเลยพี่เสียงเปลี่ยนเลยเจอฝนเมื่อวานทีเดียวเองโอ้โห ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่เนาะลองดูครับพี่ถ้าเสียงน้องเปลี่ยนต้องขออภัยพี่ๆนี่เลยนี่เลยครับพี่ดูเป็นไงพี่โอ้โหดูเนื้อเนื้อหาแบบนี้แล้วมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรพี่เส้นเกศานะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหสวยงามครับพี่พระศิวลีหลังยันนะแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้สวยงามครับพี่เนื้อผงแบบนี้พี่คล้ายๆเนื้อผงธูปเลยอ่ะคล้ายๆเนื้อผงธูปเลยพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูเนื้อแน่นๆหนึบๆโหเนื้อจัดจ้านจริงๆพี่เนื้อจัดจริงๆพี่คล้ายๆเนื้อผงธูปเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่มีเส้นเกษาสวยงามดีครับพี่มีเส้นเกษาสวยงามดีพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามนะพี่น้องดูโอ้โหดูเนื้อเนื้อหาแบบหนึบๆหนักๆแบบนี้เลยพี่นี่หลังยันนะแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยดูเส้นเกษาเต็มเลยพี่เส้นเกษาเต็มเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่เนาะมาพร้อมซองเดิมๆเลยพี่มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่อย่างนี้นี่ครับพี่ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้เอา สี่ร้อยบาทนี่เอาแค่สี่ร้อยผมว่าไม่แพงพี่มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาพระเหรียญบ้างพระเหรียญบ้างนี่เลยครับพี่โอ้โหหน้าแก่หลวงปู่ศรีสวยจริงๆพี่หน้าแก่หลวงปู่ศรีสวยงามจริงๆพี่พี่ลองดูแบบนี้สวยๆโอ้โหตัวหนังสือคมชัดปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าพี่ หลวงปู่ศรีเหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคแบบนี้จังหวัดนครสวรรค์นะพี่เนาะดูหน้าตาสวยงามคมชัดดีครับพี่ดูตัวยันโอ้โหเป็นแท่งเลยพี่เป็นแท่งแบบนี้เลยคมชัดเป็นแท่งแบบนี้ริ้วจีวรนี่เป็นโอ้โหไปดูพี่ดูเป็นเส้นคมพลิกเลยคมมากๆพี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่สวยๆคมๆพี่พี่ลองดูแบบนี้หลังยันนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยพี่คมชัดมากๆหลังยันคมชัดตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยครับพี่หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์หลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้หลังยันสวยงามดีครับพี่หลังยันแบบนี้สวยงามดีพี่พี่ลองดูครับพี่ดูตัวยันเป็นเอ่อเป็นสันคมๆแบบนี้เลยพี่ตัวยันเป็นสันคมๆแบบนี้เลยพี่พี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่สวยงามจริงๆตัวยันไม่มีล้มหน้าตาสวยงามเหรียญสวยจริงๆพี่พี่ลองดูแบบนี้เหรียญหลวงปู่ศรีเอาสี่ร้อยบาท เหรียญหน้าแก่ปู่ศรีเอาสี่ร้อยบาทเหรียญสวยด้วยพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาครับพี่เหรียญพระยาพิชัยดาบหักแบบนี้พี่ๆลองดูพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์แบบนี้เนื้อทองแดงสวยสวยเนื้อทองแดงสวยสวยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่โอ้โหหลังยันสวยงามดีครับพี่ผิวบ้านๆหน่อยผิวบ้านๆหน่อยเหรียญนี้ผิวบ้านๆหน่อยแต่ว่าสวยงามน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูอยากให้พี่ลองดูก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินใจว่าโอ้ไม่สวยหรือเปล่าผิวบ้านๆสีผิวบ้านๆก็น่ารักดีพี่ผิวบ้านๆก็น่ารักดีแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วราคาไม่ได้แพงพี่ๆลองดูราคาไม่ได้แพงพระเอ่อ ตีตามราความสวยไปเลยพี่น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระยาพิชัยดาบหักแบบนี้จังหวัดอุตรดิตถ์สวยงามดีเหมือนกันอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ครับพี่พระผ่านแบบผิวโดนสัมผัสแบบนิดๆหน่อยๆแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่นี่เลยหลังยันถือว่ายังดูคมชัดดีนะพี่น้องหลังยันถือว่ายังยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ถือว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีพระยาพิชัยดาบหักแบบนี้เอาสามร้อยบาทนี่เป็นยังไงแล้ว เป็นยังไงล่ะพี่นี่ผิวบ้านๆก็เอาไปสามร้อยบาทพอนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ไม่เป็นไรพี่อันไหนสวยก็ราคาก็แพงนิดนึงอันไหนหย่อนลงมาหน่อยก็เราก็เบาราคาให้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าน่าจะรับได้ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายเลยพี่ไม่ต้องดูจนจบนะพี่นะชอบปุ๊บรีบทักมาก่อนพี่ระวังไม่ทันดูจนจบปุ๊บพี่โทรกลับมารายการแรกยังอยู่ไหมไอ้หนุ่มไปแล้วนะพี่น้องลองดูครับพี่ระวังไม่ทันครับพี่รายการต่อมาเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เจ้าคุณนอมีตลับหนึ่งใบเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอมีตลับหนึ่งใบหลังยันแบบลึกๆคมๆให้พี่ลองดูแบบนี้หลังยันลึกๆคมๆปีสองพันห้าร้อยสิบสามให้พี่ลองดูสวยงามดีมีตลับแล้วหนึ่งใบเอาไปขึ้นคอได้เลยล่ะพี่ พร้อมขึ้นคอได้เลยโอ้โหดูเสียงผมสิยิ่งพูดยิ่งติดยิ่งพูดยิ่งเขาเรียกว่านะเอ่อยิ่งพูดยิ่งเออเสียงอื้ออึงไปหมดแล้วครับพี่ตอนนี้ลองดูครับพี่แบบนี้อย่าลืมพี่ๆรักษาสุขภาพกันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงพี่กลางวันร้อนมากๆนะพี่น้องกลางวันอากาศร้อนจริงๆพี่ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่กลางวันร้อนจริงๆพี่ร้อนแบบโอ้โหจับใจเลยนะพี่น้องแบบนี้เนี่ยพี่ลองดูโอ้โหดูเส้นที่พื้นเหรียญเป็นไงพี่เส้นสายฝนขนแมวแบบนี้คมชัดมากครับพี่ดูโอ้โหเหรียญนี้สวยจริงๆพี่เหรียญหันข้างเจ้าคุณนอสวยงามดีผิวกำลังสวยๆแบบนี้พี่พี่ลองดูผมว่าสวยนะอย่างนี้พี่เหรียญนี้สวยนะแล้วดูด้านหลังพี่เนี่ย <coughs> หลังยันคมครับพี่ลึกคมลึกแบบนี้เลยพี่คมลึกแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูปีสองพันห้าร้อยสิบสามแบบนี้เหรียญเนื้อทองแดงสวยๆนี่ดูเส้นสายฝนยังเห็นอยู่พี่เส้นขนแมวยังเห็นอยู่แบบนี้ลองดูครับพี่เหรียญหันข้างเจ้าคุณนอเอาห้าร้อยบาทนี่มีตลับให้หนึ่งใบเอาแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยผมตีค่าตลับสักสองร้อย สามร้อยต้องมีนะพี่น้องแบบนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญเจริญพรบน <coughs> หลวงพ่อคูณครับพี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่พี่ๆบอกว่าเจอเมื่อไหร่บอกพี่ด้วยอย่างนี้เลยครับพี่โอ้โหแล้วดูสวยจริงๆพี่ความสวยไม่จกตาพี่ๆลองดูแบบนี้ผิวนี่แบบสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเหรียญเจริญพรบนนี่หาค่อนข้างยากนะพี่เนาะนานๆจะเจอทีครับพี่นานๆจะเจอทีครับพี่ลองดูแบบนี้เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณพี่ๆลองดูนี่ดูสวยไหมพี่ดูสวยไหมพี่แบบนี้สวยแบบนี้ชอบไหมครับพี่เจริญพรบนแบบนี้ต่อโค้ดคูณนะพี่เนาะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแบบนี้ต่อโค้ดแบบนี้ครับพี่จอนวแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่นี้ปีสองห้าสามหกนะพี่เนาะปีเอ่อเจริญพรบนนะครับพี่เมตตามหานิยมแบบนี้วัดบ้านไร่ สองห้าสามหกแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่ๆอยากให้พี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ เนื้อทองแดงสวยงามดีจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักเลยแล้วดูตรงที่ผิวเขาเปิดนะพี่ดูโอ้โหดูนี่ นี่สะท้อนแสงเป็นไงสวยดีครับพี่นี่ดูเหมือนเขามีคราบเขม่าบล็อกติดตรงพี่น้องตรงนี้ที่พี่เนี่ย เนี่ยผิวเขาเป็นแบบนี้พี่ดูนี่อย่างนี้เลยครับพี่เอาลองดูนะพี่ถ้าแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสี่ร้อยบาทเจริญพรบนเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ผมว่าราคาไม่แพงพี่วันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาเลยครับพี่นี่ไปไวนิดนึงโอ้โหเสมาปู่แพ้วเสมาปู่แพ้วเนื้อออกเอ่อผิวออกส้มๆแดงๆสวยดีแดงเพิงส้มเพิงแบบนี้เลยพี่ลองดูโอ้โหสะท้อนแล้วแบบเล่นไฟแล้วแบบวูบวาบวูบวาบแบบนี้ แสบหูแสบตาดีไหมครับพี่ต่อโค้ดเรียบร้อยพี่พี่ลองดูอ่าหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันครับพี่ต่อโค้ดเก้าหกตรงพี่น้องแบบนี้แล้วก็เขียนผอพึ่งแบบนี้ครับพี่สวยงามดียันสวนนะพี่นะยันสวนแบบนี้สวยงามดีครับพี่วัดลางหมันปีสองห้าหกสองแบบนี้อายุเก้าสิบหกปีวาระพิเศษเป็นเหรียญเสมาวาระพิเศษหลวงปู่แพ้วพี่พี่ลองดูแบบนี้แม่ แค่ไม่ต้องลงกล้องเลยพี่แค่ไม่ต้องลงกล้องเลยสวยงามจริงๆพี่สวยงามแบบทั้งทั้งที่แบบไม่ต้องลงกล้องก็เห็นชัดเจนแล้วครับพี่นี่ดูสวยงามดีครับพี่เหรียญเสมาหลวงปู่แพ้วออกผิวออกส้มๆแดงๆแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะอย่างนี้เลยพี่ดูโอ้โหเปลวเพลิงออกมาเลยพี่อย่างนี้ครับพี่นี่ดูต่อโค้ดอย่างนี้พี่นี่รู้เก้าหกนี่ครับพี่ต่อโค้ดเก้าหกต่อโค้ดผอพึ่งแบบนี้สวยงามดีครับพี่ยันสวนปีห้าเก้าอายุเก้าสิบหกปีแบบนี้หลวงปู่แพ้ววัดลางหมันเหรียญเสมาวาระพิเศษแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทนี่เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูพี่ๆลองดูมาที่พระกุบ้างพระกุรุ พระเนื้อผงพระเนื้อดินอะไรทำทำนองนั้นเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลย โอ้โห หลวง เอ่อ พระล่วงนี่ พระล่วงหลังล่องหลังลิ่มพี่พี่พระล่วงหลังลิ่มแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระล่วงนั่งหลังลิ่มแบบนี้สวยงามดีชินตะกัวเก้าเก่าชินตะกัวเก้าเก่าคุมสนิมแดงหน่อยๆกำลังสวยงามน่ารักดีครับพี่แบบนี้โอ้โหดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่พี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่พระล่วงนั่งหลังลิ่มแบบนี้พี่พี่ลองดูดูพี่พี่ลองดูก่อนนี่อย่างนี้เลยพี่หลังลิ่มสวยๆแบบนี้คมสนิมแดงหน่อยๆแบบนี้กำลังน่ารักเลยครับพี่ชินตะกัวเก่าๆโอ้โหดูอย่างเงี้ยครับพี่อย่างนี้นะถ้าพี่ชอบเอาไปเลยพี่สามร้อยบาทพอนี่พระล่วงนั่งหลังลิ่มแบบนี้เอาสามร้อยบาทพอครับพี่รายการต่อมาพระปิดตาอันนี้น้องไม่ทราบที่มีการเป็นเนื้อผงนะพี่เนื้อผงคุกลักแบบนี้ครับพี่มีการปิดทองมียันด้านหลังยันแบบนี้นะพี่คล้ายๆเป็นอ่าพระปิดตาห้าเหลี่ยมนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่กี่เหลี่ยมเนี่ยสองสี่หกเหลี่ยม พระปิตาหกเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่เนื้อผงคุกลักแล้วมีการปิดทองแบบนี้ก็สวยงามดีครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่ลองดูแล้วกันพี่แต่ดูว่าสวยงามเก่าๆดีพี่ๆลองดูแบบนี้แล้วมีความคลาสสิกดีเนี่ยพี่ลองดูเนื้อผงแบบนี้เลยพี่ดูผงคุกลักครับพี่แบบนี้หลังยันดูอย่างนี้เลยพี่หลังยันแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่เป็นหกเหลี่ยมนะพี่เนาะพระปิดตาหกเหลี่ยมแบบนี้ลองดูพี่ลงกล้องแล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหดูสะใจสวยจริงๆพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาทนี่ ไม่ทราบที่เอาไปเลยพี่สองร้อยบาทพอนะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่เลยให้เป็นโบนัสพี่ๆไปพี่ๆท่านใดทราบบอกน้องด้วยเผื่อน้องเจอรอบใหม่จะได้บอกระบุที่ได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่รายการต่อมาพระคงลำพูนแบบนี้เนื้อเป็นไงพี่ดูเนื้อโอ้โหอ้วนล่ำเลยพี่องค์นี้อ้วนล่ำเลยจะเห็นติดหน้าตาซะด้วยซ้ำนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่โผเด้งๆกันยังถูถือว่าสวยงามดีครับพี่แบบนี้ได้บ้านๆมาแบบนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนี่พระคงลำพูนสวยงามดีเนื้อดินเก่าๆเนี่ยพี่ลองดูโอ้โหดูเม็ดแร่เม็ดกรวดแบบนี้ยังเห็นอยู่เลยพี่เม็ดแร่เม็ดกรวดอย่างนี้เลยสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ดูอย่างนี้ครับพี่สวยๆเก่าๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระคงเนื้อแบบนี้ครับพี่ผิวพรรณแบบนี้สวยงามดีโอ้โหอย่างนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูเนี่ยเห็นเห็นไหมครับพี่ผิวกำลังแบบกำลังสวยเลยพี่อย่างนี้นะพี่เนาะเห็นโพเด้งๆนิดๆอย่างนี้กำลังน่ารักเลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท อ้วนๆล่ำๆพระคงลำพูนเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาพระลีลาเนื้อดินเนื้อผง พระลีลาเนื้อดินเผาแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีได้มาบ้านๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ทราบที่ไหมครับพี่อย่างนี้หลวงพ่อเต๋คงทองพี่ๆลองดูปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ดูความบ้านพี่ลองดูอย่างเงี้ยดูให้ดูความเก่าให้ดูความบ้านก่อนได้มาอย่างนี้เลยพี่อัญเชิญมาจากบนหิ้งคนลุงเลยครับพี่แบบนี้โอ้โหดูเก่าจริงพี่เก่าจริงพี่ๆลองดูนี่อย่างนี้เลยครับพี่ ผมได้มาอย่างนี้เลยนะพี่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ไปแตะต้องเลยพี่ผมดูว่าอย่างนี้มีมนต์ขลังมีความคลาสสิกดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่ด้านหน้าเป็นพระลีลานะพี่น้องด้านหลังเป็นอย่างนี้ตัวยันแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้พี่ๆลองดูเงินทองปีสองพันห้าร้อยสิบสี่แบบนี้สวยงามดีสิบสี่หรือสิบแปดนะสิบสี่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่นี่เป็นพระลีลาเนื้อเนื้อดินเผาครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท พระลีลาเนื้อดินเผาเอาสามร้อยบาทหลวงพ่อเต๋คงทองสวยงามดีครับพี่ข้างหลังเงินทองนะพี่น้องปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับพี่รายการต่อมาเป็นพระรอดครับพี่พระรอดลำพูนแบบนี้เนื้อนี่แบบเก่ากึก เนื้อดินเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดู พระรอดแบบนี้สวยงามดีครับพี่องค์เล็กๆแต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีตรงนี้ครับพี่เป็นรอยลานตามสภาพพระเลยนะพี่เนาะรอยลานตามสภาพพระเลยน้องให้ดูพี่อย่างเงี้ยพี่นี่ดูเป็นเหมือนดินรอยแตกระแหงแบบนี้ครับพี่รอยดินแตกระแหงแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหยิ่งได้ดูยิ่งเห็นร่องรอยแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกครับพี่อย่างนี้บอกได้เลยว่าถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่อย่างนี้ผมดูว่าไม่ได้เป็นการชำรุดนะพี่นะผมดูว่าเก่าเลยละพี่อย่างนี้นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เหมือนถ้าเป็นชิ้นก็จะเป็นแบบระเบิดในออกมาเลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่พันรอดนะพี่เนาะอย่างนี้องค์เล็กๆน่ารักดีครับพี่แล้วดูเนื้อโหดูพี่ดู เก่าแก่แบบแห้งกังแบบนี้เลยครับพี่ดูนี่สวยงามดีครับพี่แล้วดูเหมือนจะมีเม็ดเอ่อเม็ดกรวดออกมาจากนี้ครับพี่ตรงแขนหน่อยนึงนะพี่น้องแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าสวยงามครับพี่แบบนี้เลยพี่ดูเนื้อหาครับพี่อย่างนี้เอาเป็นว่าขอให้พี่ดูแค่ชอบเนาะเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนี่ยดูเนี่ยโอ้โหดูเนื้อลั่นๆแบบเนี้ยพี่เนื้อลั่นๆแบบนี้พี่ๆลองดูผมว่าสวยงามคลาสสิกดีนะพี่นะอย่างนี้พันลอดสวยงามดีครับพี่พันลอดแบบนี้โอ้โหสวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่ถ้าพี่ชอบจะไปพี่พระเก่าๆสวยๆแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทนี่คนชอบเขารู้กันพี่ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆลั่นๆเลยพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่อันนี้นางพญาครับพี่อันนี้นางพญาเนี่ยผมดูนะพี่นะ อย่างนี้เลยพี่น่าจะเป็นยุคใหม่ขึ้นมานิดนึงครับพี่เนี่ยน่าจะเป็นยุคใหม่ยุคเกจิหรือเปล่านะพี่เนาะแบบนี้ผมดูอย่างนั้นนะพี่นะลองดูถ้าพี่เห็นต่างกันบอกผมได้พี่ลองดูอันนี้ผมดูจะเป็นเนื้อแบบผิวแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรใหม่ขึ้นมาหน่อยนึงนะพี่น้องอาจจะเป็นแบบเกจิสร้างขึ้นปีสองพันห้าร้อยหน่อยๆอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูอย่างนี้แต่ว่าก็ดูคลาสสิกดีครับพี่ดูคลาสสิกดีครับพี่ลองดูแบบนี้นี่เลยพี่พระนางพญาแบบนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยเนื้อแบบอย่างเงี้ยพี่ยังไม่ยังไม่ถึงความเก่านะผมว่านะพี่เนาะแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ไม่ได้ใหม่เลยพี่ไม่ใช่พระใหม่พระไม่ใช่พระปีสองปีนี้นะพี่เป็นพระปีสองพันห้าร้อยต้นต้นเลยพี่อย่างนี้ครับพี่เก่าๆก็ถือว่าความเก่าเนี่ยพอสมควรพี่แต่ยังไม่ได้เก่าจัดนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีนี่พี่ดูสร้างตามตำราเลยพี่ๆเนี่ยรอยตัดเฉียงเฉียงแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นพระนางพญาแบบนี้ครับพี่ดูอย่างนี้เลยพี่นี่แต่ถือว่าก็ดูคลาสสิกดีครับพี่ไม่ถึงยุคแบบยุคจัดๆแต่ก็ยังดูแบบแม่ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวนะพี่น้องแบบนี้ถือว่าผมน่าจะดูท่าแล้วน่าจะเป็นแบบเออเออพระเกจิสร้างนะพี่น้องแต่ว่าในปีเนี่ยพี่ปีลึกแน่พี่ปีสองพันห้าร้อยนิดๆแต่พี่สองพันห้าร้อยถ้วนสองพันห้าร้อยสิบประมาณนี้ผมดูความเก่าน่าจะพอประมาณนะพี่น้องแบบนี้แล้วดูครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหสวยงามดีเหมือนกันพี่อย่างนี้ก็น่ารักดีพี่อย่างนี้ก็น่ารักดีนะพี่เนาะตีเป็นอาจารย์ถนอมน่าจะได้อยู่นะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูแล้วกันถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อันนี้ผมไม่ทราบแล้วกันว่าเป็นเกจิท่านใดสร้างนะพี่น้องแบบแบบนี้ครับพี่แต่ว่าดูสวยงามดีพี่ใหม่ขึ้นมาหน่อยนึงนะพี่เนาะแต่ว่าดูยังดูเข้มขลังดีแล้วดูเนื้อพิมพ์ดิพี่ดูเนื้ออย่างเงี้ยพี่ดูโอ้โหยังดูยังดูให้ให้ความเก่าได้อยู่พี่ยังดูให้ความเก่าได้อยู่นะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทนี่นางพญาแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาชินราชซุ้มเปลวเพลิงใช่ไหมพี่เอาซุ้มเรือนแก้ว ชินราชซุ้มเรือนแก้วแบบนี้ฐานขีดพี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่เป็นพระกรุเก่าๆผมว่าดูว่าสวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นสุโขทัยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่กรุแบบนี้น่าจะเป็นสุโขทัยนะพี่พี่ลองดูแบบนี้ชินตะกัวเก่าๆสวยงามดีครับพี่ชินตะกัวเก่าๆแบบนี้เราดูมีข้าวไข่ตะกัวดูความลงตัวของศิลปะผมว่าพอดีเป๊ะเลยพี่สวยจริงๆผมว่าเลี่ยมเอาไปเลี่ยมห้าเหลี่ยมแบบนี้น่าจะขึ้นหน้าดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เป็นพระอ่าเป็นพระพุทธชินราชนะพี่น้องปางมารวิชัยแบบนี้สวยงามดีครับพี่อยู่ในซุ้มเรือนแก้วสวยๆแบบนี้พิมพ์ห้าเหลี่ยมฐานขีดแบบนี้สวยงามดีครับพี่และเป็นชินตะกัวพี่ดู ชิ้นตะกั่วอย่างนี้สวยจริงๆพี่โอ้ออกสนิมแดงด้วยพี่ออกสนิมแดงแล้วมีคราบไขแบบนี้ออกสนิมแดงมีคราบไขอย่างนี้คุมพอดีสวยจริงๆพี่ผมทำให้ทำให้ดูเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่พระเนี่ยพี่องค์ลอยองค์ขึ้นมาสวยเลยนะพี่เนาะคราบไข่เขาอยู่ในพื้นหลังแบบนี้สวยงามดีครับพี่สนิมแดงคุมๆกำลังน่ารักเลยพี่ๆลองดูแบบนี้พระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้วฐานขีดสวยงามดีผมดูจะเป็นสุโขทัยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่เก่าสวยจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท ชินราชซุ้มเรือนแก้วเอาสามร้อยบาทครับพี่ยังเหลืออีกหลายรายการเลยเรามายี่สิบกว่านาทีละ <laughs> เอาจะไปไวนิดนึงแล้วพี่อันอันต่อมานะพี่เป็นพระเล็กๆนะพี่น้องพระเล็กๆน่ารักน่าใช้พี่ๆที่ชอบพระเล็กๆเอาไปให้เด็กคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีผู้หญิงก็คล้องได้แบบนี้พระปิดตาหลวงพ่อเดิมครับพี่พิมพ์สองหน้าสวยงามดีตะกั่วเก่าๆตะกั่วน้ำนมแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่เลี่ยมจับขอบเรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทอย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ลองดูครับพี่ลองดูเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหพระกริ่งอีกหนึ่งองค์แต่อันนี้จิ๋วแต่แจ๋วเล็กน่ารักน่าใช้แล้วผมจะเงียบนิดนึง กริ่งดังไม่แพ้รุ่นพี่เลย ขออนุญาตเทียบกันเลยพี่ดูดูขนาดความต่างห่างกันเยอะพี่ โอ้โหกริ่งองค์นี้ก็สุแพ้สวยเอเพราะไม่แพ้กันพี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่พระกริ่งเล็กๆแบบนี้พระกริ่งพระชัยเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนี่วัดแหลมฟ้าผ่าพี่สวยงามดีพี่เก่าจริงสวยจริงพี่พี่ลองดูแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่พี่ลองดูครับพี่สวยงามดีนี่อย่างนี้เลยเก่าแล้วแบบคลาสสิกมากแล้วพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าวางไม่ลงนะพี่นะบอกตามตรงว่าวางไม่ลงเลยพี่ดูอุดกิ่งแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่แล้วขนาดเล็กๆแบบนี้พี่กำลังน่ารักเลย โอ้โหเสียงกังวานเลยพี่เสียงกริ่งกังวานเลยพี่พี่ลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีอุดกริ่งพระกริ่งพระชัยแบบนี้พี่พี่ลองดูวัดแหลมฟ้าผ่านะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทนี่แหลมฟ้าผ่าครับพี่วัดแหลมฟ้าผ่าพระกริ่งองค์เล็กๆแบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วแบบนี้พี่ๆชอบไหมล่ะนี่อย่างนี้ครับพี่พระปิดตาพิมพ์จิ๋วพระปิดตาพิมพ์จิ๋วหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้เล็กๆน่ารักแล้วเขามีการเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่พระปิดตาพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วแบบนี้เป็นเนื้อเนื้ออะไรเนี่ยพี่เนื้อตะกั่วเหรอหรือว่าเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่น้องแบบนี้เดี๋ยวดูนะลองดูก่อนจะเป็นเนื้ออะไรเนื้อผงเนื้อผงพี่เนื้อผงแบบนี้นี่เนื้อผงจริงๆด้วยเนื้อผงคุกลักครับพี่พระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับพี่อย่างนี้ครับพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์เล็กๆพิมพ์จิ๋วๆแบบนี้เล็กกว่าเม็ดเล็กพอๆกับเล็กกว่ายี่สิบห้าสตางค์อีกนะพี่ผมว่าเนี่ยลองดูครับพี่แบบนี้อันนี้ครับพี่ บอกตามตรงเลยว่าอันนี้ผมเอามาใส่ให้ใหม่นะเนี่ยห่วงเอามาใส่ให้ใหม่ครับพี่ห่วงเขาหายไปไหนไม่รู้นะพี่เนาะก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวพี่ๆได้ไปจะไม่มีห่วงก็เลยเอาห่วงใหม่มาใส่ให้เดี๋ยวถ้าถ้ายังไงนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องลองดูให้ว่ายังมีห่วงเก่าๆแบบนี้อยู่หรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่อันนี้เดิมทีเขามีมาแค่นี้ครับพี่ไม่มีห่วงอันนี้น้องใส่ห่วงไปให้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ห่วงใหม่นะห่วงใหม่หน่อยอย่างนี้ครับพี่แต่ว่ายังดูแหมภาพรวมก็สวยแล้วพี่น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระปิดตาหลวงปู่สุขพี่พิมพ์จิ๋วแบบนี้เอาหกร้อยบาท เอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อันต่อมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแนะนำและนำเสนอพี่ๆเลยครับพี่หลวงปู่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับพี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดพี่ๆลองดูเลี่ยมตลับมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้นี่ข้างหลังอาจารย์ทีมแบบนี้สวยงามดีครับพี่ลองดูอย่างนี้เอาให้ดูก่อนพี่ๆเอาให้ดูก่อนแบบนี้ครับพี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดเนาะพี่น้องเม็ดแตงหลวงปู่ทวดแบบนี้พี่ๆบอกว่าก็สวยดีแต่พี่ๆผมอยากให้ดูครับพี่องค์นี้นะครับพี่นานๆจะเจอทีครับพี่นานๆจะเจอทีพี่ๆลองดูหลวงปู่ทวดเม็ดแตงปีศูนย์หกนะพี่นะราชินีเม็ดแตงเลยครับพี่หลวงปู่ทวด ปีศูนย์หกครับพี่หนังสือเลยหูหน้าผากสี่เส้นแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่เนื้ออัลปาก้าสวยงามจริงๆอันนี้นะครับพี่สองห้าศูนย์หกนะพี่เน้นย้ำว่าสองห้าศูนย์หกหนังสือเลยหูหน้าผากสี่เส้นแบบนี้สวยงามครับพี่อัลปาก้าสวยๆรายละเอียดสวยงามมากครับพี่อย่างนี้เลยด้านหลังเป็นอาจารย์ทีมแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้สวยๆนี่พี่ลองดูโอ้โหคมชัดมากๆแบบนี้ครับพี่สองห้าศูนย์หกเนื้ออัลปาก้ามีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆลองดูแบบนี้ หนังสือเลยหูหน้าผากสี่เส้นราชินีเม็ดแตงพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เอาแปดร้อยบาท มีตลับให้หนึ่งใบเอาแปดร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกได้เลยว่าได้ส่องแล้วก็จะวางไม่ลงเหมือนกันครับพี่ลองดูครับพี่องค์นี้สวยงามจริงๆครับพี่ประภามณฑลข้างรัศมีเนื้อโลหะผสมแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่ๆลองดูครับพี่ด้านหลังแบบนี้เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูแล้วพี่จะเจอสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคราบสนิมคราบความเก่าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยพี่ประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เนื้อโลหะเก่าๆสวยจริงๆพี่ได้ส่องแล้วจะบอกว่าติดตาตึงใจไปเลยครับพี่เก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยเก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าๆสวยจริงๆพี่เก่าจริงสวยจริงพี่ๆลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีแล้วถ้าลงกล้องดีๆพี่จะเห็นอะไรซ่อนอยู่ รอยจานครับพี่รอยจานอยู่ฝังอยู่ข้างในแบบนี้เลยพี่รอยจานฝังอยู่ข้างในแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหดูอย่างนี้ครับพี่ต้องส่องด้วยตาตนเองพี่ๆลองดูแต่แค่อย่างนี้ก็เห็นแล้วครับพี่บอกได้เลยว่าคลาสสิกมากตอนแรกผมก็คิดว่าไม่มีรอยจานลองลงกล้องดีๆเอียงไปเอียงมาเห็นอยู่ครับพี่อย่างนี้ซ่อนรอยจานไว้ข้างในแบบนี้ครับพี่โลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท ปู่ผุกปู่สุขประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเนื้อโลหะเก่ากึกพี่ๆลองดูและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้คลิป อี พี สองร้อยแปดสิบสี่ครับพี่ลองดูเลยครับพี่หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาให้พี่ลองดูพระพุทธคู่พิมพ์สองหน้าพระพุทธคู่พิมพ์สองหน้าหรือว่าพายคู่พิมพ์สองหน้าหล่อเก่าๆเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูแบบนี้ สวยงามดีจริงๆครับพี่สวยงามดีจริงๆพี่ๆลองดูสวยจริงๆแบบนี้หล่อเก๋าเก่าพี่ๆลองดูหล่อเก๋าเก่าแบบนี้สวยงามจริงๆพี่หล่อเก่าๆสวยๆหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาผมว่ากำลังน่ารักดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาทนี่พระพุทธคู่หรือพายคู่พิมพ์สองหน้าหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาแบบนี้โลหะเก่าเก่าเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยแปดสิบสี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูเลยพี่นี่ภาพรวมแบบนี้พระน่ารักน่าใช้ดีราคาเบาๆพี่ราคาสบายกระเป๋าพี่ๆลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ทักทายน้องมาเถอะยินดีให้บริการนะพี่น้องวันนี้ยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้ต้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่เนาะแล้วก็ขอให้พี่ๆเนี่ยมีความสุขในเช้าวันพฤหัสแบบนี้นะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ